ระวังหน้าหน้าไม่ชนเขาเลยระวัง
แห่บั้งไฟครับ
โอ้ยอย่าตีแห้งเด้อ
ประเพณีบุญบั้งไฟ ตำบลศรีสุขนะครับผม ทับทันบ่ อ๋อทับทันบ่ อ๋อเป็นตำบลทับทันนะครับตำบลทับทัน อันนี้การประกวดบั้งไฟ แห่บั้งไฟนะครับผม แต่ละหมู่บ้าน ของตำบลทับทัน อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ อันนี้คือการแห่ประกวดบั้งไฟอี้นะครับผม ของประเพณีบุญบั้งไฟตำบลทับทันอำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะครับผม อันนี้หมู่ที่สามนะครับผมบ้านกระชาย
ชูมือ